ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำห้าทริคเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะมาทำห้าทริคบัคของในโหมดทั่วไปนะทุกคนนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบห้าทริคบัคแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะทุกคนนะเผื่อจะได้บัคใหม่ๆก่อนใครหรือว่า ได้ไปแบบโชว์ให้เพื่อนดูแบบบัคนี้มึงรู้จักหรือเปล่าบัคใหม่ล่าสุดเลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็มาบัคที่หนึ่งนะทุกคนบัคนี้ต้องใช้ไอตัวรถบิ๊กฟุตนะทุกคนนะ เพื่อเข้าไปในนี้นะทุกคนนะ เอ้ยตรงนี้เข้าไม่ได้วะถอยแป๊บหนึ่ง เนี่ยเราก็จะเข้ามาในนี้เลย เนี่ยแบบนี้เลยทุกคน เอาเฮียติด เออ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 ไม่ติดละไม่ติดละ กดออกนะทุกคนนะ แล้วก็เราก็ตั้งไอวอลมันต้องมีไอวอลประมาณสองลูกนะทุกคนนะ เราก็ตั้ง แบบ ตรงนี้เลย ตั้งตามผมเลยนะเนี่ย ตรงนี้เลยนะทุกคนนะ ก็เราก็มาที่ด้านข้างอีกหนึ่งข้างนะทุกคนนะ เราก็ตั้งเหมือนเมื่อกี้เลยทุกคน เนี่ยตรงนี้เลย แล้วก็เราก็ขึ้นรถนะทุกคนนะ เราก็ขึ้นกดขึ้นรถหรือว่ากดนั่งรถก็ได้นะทุกคนนะ แล้วก็กดแล้วก็เราก็กดออก มันก็จะได้แบบทะลุหัวแบบนี้นะ แต่มัน ไม่ได้ทะลุแบบตัวเลยทุกคนก็คือเดี๋ยวผมมาทำใหม่ ก็มาทริคที่สองนะทุกคนนะ ก็คือทริคนี้ผมก็เคยทำไปแล้วนะทุกคนนะ แต่อันนั้นที่บ้านโพชีนกนะทุกคนนะ ก็คือบ้านนี้ ก็ทำได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเก็บปืนแป๊บนึง เดี๋ยวมีคนมา เดี๋ยวก็ตายอีก เออ <coughs> เจ็บคอ เนี่ยทุกคน ถ้ามีคนมาชาร์จบ้านเราอ่ะทุกคนแบบเราไม่อยากให้โดนยิงอ่ะทุกคน เนี่ยถ้ามีคนมาชาร์จนะทุกคนนะ เราก็มาตรงนี้เลย เอ้ย ตรงนี้ไม่ได้ว่ะ เออเออ หรือว่าผมจะโดดผิดวะ ลองใหม่ลองใหม่ดิ เออ เออเออเออผิด จริงๆมันต้อง ตรงนี้มันได้นะทุกคนนะ ก็กระโดดมาตรงนี้เลย เนี่ยทุกคนมันก็สามารถจะนั่งได้นะทุกคนนะ เอาไว้ดักศัตรูอ่ะทุกคน ตอนศัตรูมาแบบชาร์จเราอ่ะทุกคนเราก็สามารถดักตรงนี้ได้นะทุกคนนะ แล้วก็มันก็งงไงทุกคนเราก็ยิงแม่งเลย เออ ก็ไปชมทริคต่อไปกันเลย ก็มาทริคนี้นะทุกคนนะทริคนี้ก็คืออยู่ที่เดิมนะทุกคนนะ เราก็ต้องเตรียมไอ้ที่แบบกับระเบิดนะทุกคนนะเอ้ยเอ้ยมีคน เฮ้ย นายนาย ป้ามหัวแตกเนี่ยบัคนี้เราก็ต้องเตรียมแบบกับกับระเบิดนะกับดักระเบิดอ่ะเออ ผมก็ปัญญาแป๊บนึงเดี๋ยวมันมีคนมา เนี่ยมันต้องมีกับระเบิดนะตรงนี้มันสามารถตั้งกับระเบิดได้โดยไม่เห็นกับระเบิดนะทุกคนนะ เราก็ต้องตั้งของล่อนะสักนิดนึงนะทุกคนนะเพื่อให้เขามาเก็บนะทุกคนนะ <coughs> เราก็เอากับดักระเบิดตั้งนะทุกคนนะเนี่ยทุกคนเห็นกับดักระเบิดปะ ถ้าวงสุดท้ายมาอยู่ตรงนี้เราก็ใช้ทริคนี้ได้เลยนะทุกคนนะเพื่อเอาคิวแบบชิวๆนะทุกคนนะใครมีกับระเบิดประมาณ สามสี่ ลูกมันก็จะตายเลยนะทุกคนนะเออ เนี่ยโคตรเนียนเลย ก็บัคนี้นะทุกคนนะบัคนี้ก็เอาไว้ทำเล่นๆในโหมดทั่วไปนะทุกคนนะก็คือ ทริคทะลุไอวอลนะทุกคนนะเอ้ยทำตั้งผิดว่ะ เออเราก็ตั้งแบบตรงสลิงนะทุกคนนะแล้วก็เราก็ขึ้นสลิงนะทุกคนนะ มันก็จะทะลุแบบนี้เลยทุกคนนะซึ่ง ทริคนี้ก็มีคนทำไปเยอะแล้วแหละทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละน้อยใจอ่ะเออ เนี่ยทุกคนก็จะทะลุแบบนี้เลยทุกคนแบบโคตรเท่อะทุกคนก็บัคนี้ก็เอาไว้แบบทำเล่นๆก็ได้นะ ผมไม่แนะนำไว้ใช้จริงนะทุกคนนะเพราะมันก็โดนยิงตายอ่ะทุกคนเออ เนี่ยทุกคนแบบโคตรเท่เลยทุกคนบัคทะลุไอวอลอ่ะเออ ก็มาบัคนี้นะทุกคนนะบัคนี้ก็อยู่ในทางด้านสะพาน ข้ามเกาะแก้วนะทุกคนนะเออบัคนี้ก็เอาไว้แบบใช้ตอนที่วงมา ทางนี้นะทุกคนนะแบบ มาทีมสี่อะแต่เหลือแบบผมคนเดียวอ่ะผมก็จะแบบ ซ่อนตัวทุกคนเพื่อให้แบบอันอันดับสองก็ได้นะทุกคนเออเราก็มาตรงนี้เลยทุกคนเพื่อมาแคมป์นะทุกคนนะแบบผม แบบไม่เห็นตัวเลยนะทุกคนนะเนี่ยประมาณนี้เลยทุกคนแบบใครมองก็ไม่เห็นนะทุกคน เนี่ยทุกคนแบบโคตรเนียนนะทุกคนก็เอาไว้แบบแคมป์หรือว่าเอาไว้แบบซุ่มยิงก็ได้นะทุกคนนะแต่ผมไม่แนะนำให้ซุ่มยิงนะทุกคนนะเพราะมันยากเพราะเรามันอยู่ในน้ำไงเพราะเราแบบ ยิงล้มปั๊บ มันก็จะตายเลยนะทุกคนนะแบบไม่ล้มเลย เนี่ยทุกคนพอเราแบบมาทีมสีแล้วก็เหลือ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 ทุยเหลือผมคนเดียวนะทุกคนนะเราก็มาแคมป์ตรงนี้ได้เพื่อเอาอันดับสองนั่นเองนะทุกคนนะเออ ก็ทุกคนเป็นไงกันบ้างในคลิปนี้นะทุกคนนะ ใครชอบคลิปแบบ ห้า ทริคบ้าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะทุกคนนะ เออ ช่วงนี้ผมก็จะบอกว่าผมอาจจะลงคลิปไม่ตรง แบบตารางที่ผมจดไว้อะทุกคนก็คือทุกคนก็รอนะทุกคนนะ เพราะผมก็มีเรียนออนไลน์มีงานเยอะแยะ แล้วก็ช่วงนี้มันก็สอบเก็บคะแนนกลางกลางภาคหรือเออต้นภาคนั่นแหละเออ ผมก็มีงานค้างเยอะเลยทุกคนผมไม่ได้ทำเลยทุกคนทุกคนก็รอผมลงคลิปนะทุกคนนะ ผมก็จะตั้งใจทำคลิปให้แบบ ลงปั๊บพรุ่งนี้ก็ลงแบบ ลงให้แบบ เยอะๆอะทุกคน เออ ผมก็จะพยายามนะทุกคนนะ